มาวันนี้มาลุยเกมทรัพย์สมบัติอิโมจิกันนะฮะ เกมนี้ก็เหมือนเดิมครับ ค่าย PG ค่ายที่โปรดปรานนะฮะ เริ่มไป 200 ไปเลยครับ จัดไป auto 1,000 ไปเลยครับ ลุยยาวๆฮะ วันนี้ก็เตรียมมา 20K ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้โห ขี้เข้าครับ ขี้ต่อด้วยระเบิดและเบียร์ โอ้โห ระเบิดไปต่อครับ combo ไหมคูณ 2 เป็นคูณ 4 ครับ จัดไป เปิดมาครั้งแรกก็ได้ 1K ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ ไปครับ ของแบบนี้มันต้องลุยกันต่อครับ scatter เข้าไหมไม่มาฮะขี้ครับ ขี้ไหลไหมขี้ไหลไหมโอ้โหขี้ไหลขี้และเบียร์ขี้ไหลและเบียร์ฮะคูณ2ไปเลยฮะ 1.4 ครับ สวยๆฮะ เกมนี้ดูไม่ยากครับ ดูง่ายแถมยังมีอีโมจิน่ารักน่ารักอีกด้วยนะฮะโอ้โห เล่นง่ายแล้วก็ มีภาพน่ารักแบบนี้นะฮะเล่นเพลินนะฮะ ไปครับ ไปครับเข้าหน่อยเข้าหน่อย เป็นยังไงครับไปไหมขี้โอ้โหส่วนใหญ่จะ drop ขี้นะครับขี้กับระเบิดและเบียร์นี่มาบ่อยเหลือเกินฮะ คูณ4ครับบางๆครับ900มีดมาแล้วฮะมีดฮะ เบียร์โอ้โหส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็มีแค่นี้แหละฮะ มีมีดมีขี้มีเบียร์ครับโอ้โห เดี๋ยวมาดูกันฮะ ว่าจะจบแบบไหนครับวันนี้ เข้า scatter เลยฮะโอ้โหพูดผิดพูดถูกลิ้นพันกันไป โอ้โหไปครับ เกมนี้นี่มันเฮงจริงๆฮะ ถึงแม้รูปเกมจะขาดทุนอยู่นะครับแต่ว่าการเข้าติดๆบ่อยๆแบบนี้ผมว่ามีแววครับมีแววเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ วันนี้ถ้าถึงเป้าเมื่อไหร่ผมก็จะพอฮะเดี๋ยวมาดูกันฮะคูณ8ไปแล้วครับแต่ยังไม่มี มูลค่าเกิดขึ้นฮะคูณ12ครับสะสมคูณอย่างเดียวครับตอนนี้แต่ยังไม่เกิด combo ฮะขี้มาแล้วครับ ขี้ไหลไหมโอ้ขี้ไปมีดครับ ขี้ไปมีดไปมีดต่อครับ ไปแล้วครับคูณ16ไปแล้ว 2.2 ครับคูณ16ไปแล้วฮะตอนนี้เหลืออีก4หมุนครับ เดี๋ยวมาดูกันฮะ ไปยังไงยังไงยังไง ระเบิดคูณเท่าไหร่คูณ22ครับโอ้โหแทบบ้าครับ แทบคลั่งครับคูณ22ฮะไหลไหลไหลโอ้โหเงินไหลครับ 6.1 ฮะโอเคฮะยังไม่ถึงหลัก 10K นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันฮะว่าจะถึงหรือเปล่าฮะ เหลืออีก3หมุนสุดท้ายครับขี้ต่อครับโอ้โหนี่ขี้เข้าบ่อยครับ เล่นไปเล่นมาชักปวดขี้เลยครับ <laughs> ไปครับคูณตอนนี้ค้างอยู่ที่คูณ22นะครับ ค้างอยู่ที่คูณ22ไปต่อคูณ26จัดไปเต็มคำครับเต็มลำไปเลยแบบนี้ 6.7 ครับตอนนี้ไปถึง 10K แล้วฮะตอนนี้ 15K แล้วครับยังเหลืออีก3หมุนครับเดี๋ยวมาดูกันฮะ ไอ้ยะครับ และหมุนสุดท้ายเป็นยังไง ได้ไหมฮะก่อนจากลามีดมาครับมีดและเบียร์ลงมาต่อลูก คูณเท่าไหร่คูณ30ครับมายา 3.6 ครับตอนนี้ได้เกือบ 20K ครับถือว่าดีครับ ถือว่าดีฮะถือว่าพอแล้วครับเกินคาดได้ตามเป้าแล้วฮะ กำไรวันเล็กๆน้อยก็ถือว่ากำไรนะครับนี่ฮะผมก็ได้กำไรเรียบร้อยแล้วก็เอาเงินไปใช้ตามสูตรครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยฮะวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
Shawty catch a vibe, yeah, I had to put her on. Bought a two-seater, yeah, we heading for the sun. Shawty got my high, I ain't tripping for the funds. Yeah, I won't start, I ain't tripping, I'm a stunt.